ครับก็ขอบคุณทางท่านแรกก็ขอบคุณทางชมรม ขอบคุณทางชมรมจักรยานของตำบลกะมิยอนะครับทำยังไงให้สุขภาพคนกะมิยอเนี่ยมีสุขภาพดีและก็มีความสุขนะครับในอยู่ในตำบลกะมิยอนะครับ ซึ่งเมื่อเกิดโครงการนี้ผมว่าเห็นสิ่งที่ดีมากนะครับ ซึ่งเป็นเริ่มแรกนะครับ ซึ่งเห็นความสำคัญในเรื่องสุขภาพ ซึ่งในอนาคตข้างหน้านะครับ เชื่อว่าเรื่องสุขภาพของคุณกะมิยอเนี่ยเป็นสุขภาพที่ดีนะครับ พร้อมกับที่จะอยู่ต่อสู้กับปัญหาต่างๆเรื่องสุขภาพ หรือปัญหาสังคมต่อไปครับขอบคุณมากครับ
ตัวกำยอ เดี๋ยวเรามาให้ สัมภาษณ์ กลุ่มสตรีนะครับ เป็นไงบ้างวันนี้
ขอบอกก่อนว่าปลื้มปลื้มสุดๆที่ขอบคุณชมรมด้วยนะคะที่ได้จัดแล้วก็อบตด้วยที่สนับสนุนงบประมาณให้ชมรมได้จัดในวันนี้ เพราะว่าถือว่าการ ขี่จักรยานถือว่าเป็นการออกกำลังกายอีกอย่างหนึ่งซึ่งตอนนี้เป็นที่รู้จักเพราะว่าเราเพิ่งผ่าน Bike for Mom มาแต่ว่ากับมิยอเราจัด Bike on tour กับมิยอนะคะ ขอเชิญชวนท่านใดที่ยังไม่ได้มาขอให้มา Bike on tour กับมิยอกับเราพร้อมๆกันค่ะขอบคุณค่ะ
ดีใจได้ร่วมมือกันมาร่วมสร้างสรรค์สังคมที่ดีพวกเราชาวปัตตานีผูกมิตรไมตรีเอื้ออารีต่อกันสร้างสรรค์สังคมสีขาวเพราะสิ่งมัวเมานั้นชาวปัตตานี ลาลาลา ลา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 ตาเซตาเซ ลาลาลา ลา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 ตาเซตาเซ เริ่มทางครอบครัวของเราหมู่บ้านของเราตำบลของเราที่อบตของเราอำเภอของเรามัสยิดของเรารวมกันช่วยรณรงค์วันหนึ่งก็คงเป็นปัตตานีสีขาวลาลาลา ลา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 ตาเซตาเซ ลาลาลา ลาลา ลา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 ตาเซตาเซ พลังชาวปัตตานี
พลังชาวปัตตานี
ต้านภัยยาเสพติด
ต้านภัยยาเสพติด
Orang Patani
Orang Patani
Tak sedada
Tak sedada
ไม่ลอง
ไม่ลอง
ไม่เสพ
ไม่เสพ
ไม่ค้า
ไม่ค้า
ดาดาดา ดีใจได้ร่วมมือกันมาร่วมสร้างสรรค์สังคมที่ดีพวกเราชาวปัตตานีผูกมิตรไมตรีเอื้ออารีต่อกันสร้างสรรค์สังคมสีขาวลดสิ่งมัวเมานะชาวปัตตานี ลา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 ตาเซตาเซ ลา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 ตาเซตาเซ Mula dari keluarga kampung kita, mungkin kita di abata kita, daerah kita, masjid kita รวมกันช่วยรณรงค์.